สามารถของพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง การประกอบอาหารที่มีรสชาติ ที่มีความพิเศษของพี่น้องชาวมุสลิมทั้งไทยและหญิง รวมถึงการตัดเย็บหมวกผู้ชาย ฮิญาบนะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่ชาวมุสลิม และสาม ครบสามสิบหกพรรษาและวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยนิโก จากเทศบาลเมืองหนองปรือทุกหมู่เหล่า ขอขอบพระคุณอบทสาม ที่ให้งบประมาณในการจัดพร้อมทั้งวิทยากรในการอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษ โรงเรียนบ้านเนินพลับหวานที่ให้การสนับสนุนสถานอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวมุสลิมเข้าร่วมอาชีพเพื่อหาค้าขายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชน มีความเข้มแข็งทั้งในด้านเศรษฐกิจและ
ปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือท่านรองปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือท่านประธานกรรมการชุมชนและพี่น้องชุมชนและพื้นที่เชื่อมโยงคือมีเก้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ เข้ามาอยู่ในโครงการนอกเหนือจากหนองปรือแล้วนะครับยังจะมีบริเวณรอบข้างมีห้วยใหญ่มีนาจอมเทียน
กิจเกี่ยวกับการถ่ายภาพแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ แจ้ง
วันนี้นะครับเป็นโครงการต่อเนื่องจากการ ที่ทางอบทนะครับได้ ได้มาสนับสนุนให้ ทางเทศบาลเมืองหนองปรือจัดโครงการ ถนนสายวัฒนธรรมคือเนินพระบาทนะครับที่เป็นชุมชนมุสลิมนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของตนเองอยู่แล้ว เมื่อ ดำเนินการได้สร้างมัสยิดหลังใหม่ขึ้นมาในวงเงินห้าสิบล้านบาท ก็ได้มีแนวความคิดที่จะพัฒนา บุคลากรอยู่ในท้องถิ่นนะครับให้มี ความเป็นมืออาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวมุสลิม นอกจากนั้นก็ยังมีการส่งเสริมให้มีการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งโครงการเหล่านี้นะครับเป็นโครงการ